สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเกิดเสียงแล้วก็ทิศทางของเสียงเนาะว่า เสียงเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เสียงเนี่ย มีทิศทางไหนบ้าง ซึ่ง คาบที่แล้วเนี่ย เราเรียนเรื่องการเกิดเสียงไปแล้ว ว่าเสียงเนี่ย จะเกิดขึ้นเขาจะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงนั้นน่ะ จะต้องสั่น เพราะว่าเสียงเกิดขึ้นโดยการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงเนาะ ลองครูจะลองทวน ความรู้เก่าของเรา เสียงในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสียงคน สัตว์สิ่งของหรือว่าธรรมชาติตามรูปเนาะรูปแรกก็จะเป็นรูปคนร้องเพลง รูปที่2ก็จะเป็น รูป สุนัขเห่า รูปที่3คือรูปเด็กกำลังเล่นดนตรี แล้วก็รูปที่4ก็เป็นรูปเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเอง ซึ่ง ทั้ง4รูปเนี่ย เขาก็จะมีแหล่งกำเนิดเสียงของเขา ซึ่งแต่ละแหล่งกำเนิดเสียงเขาเนี่ย จะมีการสั่น จึงสามารถทำให้เกิดเสียงได้เนาะ ต่อไป เราจะ ต้องรู้ว่า เราจะมาเรียนรู้กันว่า ทิศทางของเสียงเนี่ย เขาจะไปในทิศทางไหนบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นรูปการสั่นซึ่งทำให้เกิดเสียงเนาะนี่แบบนี้ ต่อไป เขาก็จะมีการทดลองหนึ่งซึ่งเขาจะดูว่าทิศทางของเสียงเนี่ยเขาจะไปทางไหนบ้าง เขาจะกำหนดให้ มีคุณครู1คนคุณครูเนี่ยจะแทนด้วย ตัวละครสีเขียวตัวนี้กับเด็กๆอีก4คน4คนก็จะมี A B C และก็ D ตัวสีน้ำเงิน เนาะ การทดลองเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะให้คุณครูเนี่ย ยืนตรงกลางห้องเรียน เห็นไหมคุณครูยืนอยู่ตรงกลางสีเขียวแล้วก็เด็ก ยืนแถวหน้ากระดานต่อหน้าครูเนาะ แล้วครูเนี่ย สั่งให้นักเรียน ไปกระจายตามมุมห้องเลย ครูก็สั่งให้นักเรียนกระจายตามมุมห้อง บางคนเขาก็อยู่หน้าห้อง บางคนก็อยู่หลังห้องบางคนอยู่บนโต๊ะบางคนอยู่ใต้โต๊ะ จากนั้นเมื่อทุกคนประจำที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูได้หยิบแหล่งกำเนิดเสียงขึ้นมาในรูปนี้ก็เป็นรูปกระดิ่งวันคริสต์มาสนี่ก็คือแหล่งกำเนิดเสียง แล้วการทดลองเขาเนี่ยให้คุณครูสั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่งให้มีเสียงขึ้นมา พอสั่นกระดิ่งแล้ว คุณครูก็ถามนักเรียนทุกคนว่าอ่ะนักเรียนคนไหนได้ยินเสียงบ้างนักเรียนคนไหนได้ยินเสียงบ้าง ซึ่งนักเรียนทั้ง 4 คนเนี่ย A B C D เขาก็ตอบมาว่าทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงหมดเลยได้ยินเสียงหมดเลย แล้วครูก็สั่งอีกอย่างหนึ่งว่า ไหน A B C D เนี่ยลองเปลี่ยนตำแหน่งสิเมื่อนักเรียนเปลี่ยนตำแหน่งเสร็จแล้วตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกคนประจำที่แล้ว คุณครูเขาก็ถามว่า พอเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเนี่ยครูสั่นกระดิ่งอีกรอบนึง นักเรียนทุกคนใครได้ยินเสียงบ้าง ซึ่ง A B C แล้วก็ D ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าได้ยินหมดเลยเมื่อทุกคนได้ยินแล้ว ถึงเปลี่ยนที่ก็ยังได้ยินอยู่ เขาจึงสรุปได้ว่าเสียงเนี่ยเจ้าเสียงเนี่ยพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดเสียงเป็นรอบรอบด้าน ทุกทิศทางนั่นเอง เสียงพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดเสียงในทุกทิศทางตอนนี้ทุกคนพอจะนึกภาพออกหรือยังว่าครูจะให้ทำอะไรในใบงานมีใช่ไหมเป็นรูปลำโพงลำโพงอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเมื่อเราตัดรูปครูรูปเด็กหรือว่ารูปห้องออก เราจะเห็นได้ว่า จะเหลือแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่งอย่าง ก็คือกระดิ่งของเรากับทิศทางทิศทางของเสียงว่าพุ่งออกไปทางไหนบ้างเนาะก็ในที่นี้ก็คือพุ่งไปรอบทิศทางนั่นเองแบบนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเนาะว่า ใบงานที่ครูให้ไปเนี่ยครูให้ทำอะไรไปที่ใบงานตรงไหนเอ่ยใบงาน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 ของครูนี่ไง ใบงานใบนี้ นี่ใบงานใบนี้เป็นรูปลำโพง ซึ่งใบงานใบนี้ มีคำสั่งอยู่ว่า ให้นักเรียนวาดรูป ทิศทางการกำเนิดเสียงนะทิศทางการกำเนิดเสียงเนี่ยว่าเสียงมันพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปในทิศทางไหนบ้าง โอเคไหมนี่เหมือนรูปเมื่อกี้ รูปเมื่อกี้ที่เราได้เห็นไปแล้วว่า เสียงเนี่ยมันพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปในทิศทางไหนใบงานนี้ก็ให้เราโยงเส้นตามแบบนั้นเลย โอเคเนาะทำได้เนาะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมระบายสีลำโพงด้วย เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มนะครับ